และก็เช็คบิบนะคะที่จุดอำนวยการด้วยเช่นกันและหากว่าหาจุดอำนวยการไม่เจอนะคะ
ครับ
อยู่บริเวณโซนด้านหน้าและเรามีหน่วยลูกโป่งเคลื่อนที่เร็วด้วยใช่ไหมคุณเชล
ใช่ครับ สำหรับหน่วยลูกโป่งเคลื่อนที่เร็วนะครับชูลูกโป่งให้หน่อยครับชูลูกโป่งให้หน่อยครับนักวิ่งจะได้เห็นครับ
ใช่ตอนนี้
ท่านที่เช็คบิบนะครับและที่
ช้าๆ เซ็กซี่ค่ะ ยกแขนขวาขึ้นมาไปขวามาซ้ายขวาซ้ายยกตามออกมาด้วยเย้ เยี่ยมยาวไป เย้ เอาสองมือยกขึ้นมาเลยเฮ้สองมือขึ้นมาเลย ยาวไปยาวไปเฮ้ มือมามือมา เฮ้ ลงมา เฮ้ ยิ้มไปเด้อพี่น้องนะยิ้มไปเด้อ หยุดตามผมยกมือขวาขึ้นมากระโดดพร้อมกันมาไปหน้าขามาเฮ้เยี่ยม ยกมาใหม่เอาใหม่นะกระโดดพร้อมกันขึ้นมา เฮ้ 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 ยกไปยกไป โอเค เดินหน้าตามผมขึ้นมารอบเสียงไม่โยก เสียงมา ขอเสียงไปพวกพี่เองกับพี่ขา พี่ครับขอเสียงไปผม 1 2 3 1 2 3สูงเลย ขอใหม่เปลี่ยนไปยกมือขวาขึ้นมาไปขวาซ้ายไปเด้งมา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 เฮ้ เฮ้ ไปไปเดินผมอ่ะว่า
จึงได้จัดวิ่งการกุศลเพื่อหารายได้สมทบเข้ากองทุนพชอ.PHOTHALE ตามสโลแกนวิ่งให้ชีวิตสุขสันต์ซีซั่น 2 ในวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ณ
ใจมีสุขภาพแข็งแรงขอให้การจัดงานครั้งนี้เป็นด้วยความสำเร็จทุกประการขอเปิดงานวิ่งให้ชีวิตสุขสันต์ PHOTHALE Run for Life ซีซั่น 2ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอให้ท่านโชคดีมีชัยเจริญเจริญทุกคนครับสวัสดีครับ
วรพุทธเจ้า โอ มโนราศิราป นพระภูมิบาทบุริจาริเล บรมมาจากคุณ พระสยาม พระยศ โย เย็นศิราพาบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารพระ บันดาล พระประสงค์ใด จงเสด็จ นาง วังไว้แห่งไทย ผู้จะถวายชัย ชัย
ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพนะครับ
2 1
ค่ะเลนซ้ายมือของเรานะคะท่านที่เสนออย่างและเข้าเลนด้านขวานะคะ เราจะเป็นการเข้าเลนด้านขวาขบวนวิ่งของเราค่ะ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแ
เอาวิ่งดิวิ่งวิ่ง
วิ่ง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  วิ่ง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 
เอาวิ่ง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 
วิ่งวิ่ง
นี่มาวิ่งกับคนนี้นะ
สวัสดีครับ
โอเค โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากครับเดี๋ยวจะเอาที่หนึ่งให้ได้
โต้ที่หนึ่ง
เอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่งเอ้ย เอาไป เอาไปไปไป
วิ่ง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 
เอา
ถ่ายตรงสะพาน
ของเรามาพร้อมพระบิณฑบาตเลยวันนี้ พระบิณฑบาตมาด้วยนักวิ่งก็มาด้วย อ้าวนักวิ่ง5 กิโลมาแล้ว
น้องๆอย่าลืมสังเกตสัญลักษณ์ที่ข้อมือ
5 กิโลชาย40ครับถุงเท้าสีเขียวครับ
5 กิโลแบบนี้นะครับ5 กิโล
อย่าลืมสัญลักษณ์ที่ข้อมือแล้วก็บิดถุงเช็คด้วยนะคะที่ก่อนที่ให้ป้ายรางวัลนะคะ
5 กิโลชาย
โอ้โหนี่มาเป็น
5 กิโลชาย70ครับ5 กิโลชาย70ครับใส่หมวกครับชุดสีม่วงรองเท้า
5 กิโลชาย70ท่านแรกเดินทางมาถึงแล้ว
5 กิโลชาย40ครับรองเท้าสีดำ5 กิโลชาย30ครับเสื้อส้มรองเท้าสีขาว และ
เอา3 โล3 โลมาแล้วเอา ไปตรงไหน3 โลไปตรงไหน เอาไปเร็วไป3 โล โอ้ยเดินจะเหนื่อยแล้วนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วเอามาทางนี้อ่ะอ้าวตายผิดไปผิดทางไปผิดทาง โอเค เก่งมากค่ะคุณเย้
เก่งมากค่ะเก่งมาก
โอเคเยี่ยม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 โอเค
ไฟมัน
มา
เก่งมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาวิ่ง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 
แล้วก็ขออภัย
กับทางเทคนิคนิดนึงนะครับ
เอารับเหรียญรับเหรียญรับเหรียญ
เท่าไหร่นะครับ
เอารับเหรียญรับเหรียญ
รับเหรียญเอาใหม่เอาใหม่
รับเหรียญรับเหรียญ เอารับเหรียญรับเหรียญรับเหรียญ เอารับเหรียญ เอา เอาเร็วๆรับเหรียญหน่อย
รับทางนี้ทางนี้
เอา วันนี้มากินขนมครก ขนมครกแม่อะไรเอ่ย
5 กิโล 10 กิโลนะครับ ส่วนที่ได้ที่หนึ่ง
อ้าวนึกว่าข้าวต้ม เอาเลยเอาข้าวต้ม โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปหาข้าวต้มกินก่อน โอเค
ก็ช้อนไปช้อนมาพ่อไม่ได้โยนทิ้งไปช้อนไปเรื่อยๆนวดมาถึงนี่แหละแม่น้ำน่านแม่น้ำจิตนี่แหละ
ขอภาพกับแก๊งสาวๆไว้ละอ่อนหน่อยค่ะก็ประชาสัมพันธ์นะคะ
ขออนุญาตนะผู้ว่าผมจะเอาไปลง YouTube นะ
สำหรับท่านใดที่ถูกประกาศชื่อนะคะ ท่านก็ก้าวมาข้างหน้าแล้วก็รับรางวัลค่ะ หากท่านใดวันนี้ไม่ได้รับรางวัลติดไม้ติดมือไปก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะวันนี้เรามาสร้างบุญกันนะคะ
ครับผมวันนี้เรียกได้ว่านักวิ่งแฟนซีนะครับได้บุญสองต่อได้บุญกับการวิ่งของเราแล้วยังได้บุญกับการมาสร้างรอยยิ้มความสุขให้กับ นักวิ่งนักกีฬาทุกท่านอีกด้วยนะครับ
ในช่วงนี้เราเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ก่อนนะคะว่ามาจากไหนเป็นใครมาจากไหนบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิดด้านนู้นค่ะชิดด้านนู้นนึงค่ะ
ผมชื่อนิโรธคงกระจ่างครับมาจากกทมนะนรก113ครับ
มาจากกทมนะคะ
เรารักคุณเป็นอย่าง
จากกทมค่ะ
เราพรชินรบจากกทมค่ะ
คุณวราพรจากกทมค่ะ
พพิจารรักษาจากกทมค่ะ
พพิตาจากกทมค่ะ สุดยอดมากค่ะ อ้าวเลยค่ะยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดค่ะขยับไปด้านนู้นหน่อยได้ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ขอมากกับคุณแอนอีกหนึ่งสองสามค่ะ
เขาอิจฉาตาร้อนกันเข้าไป
แล้วเดี๋ยวไปไหน
ไม่คือ
ไม่เกิดประโยชน์วัยปูนนี้ละ
เฮ้ยไม่เกิดได้ยังไง เขามาปิกนิกเออไม่ใช่เขามาฮันนีมูนกันสองคน
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจใช่อะไรทำสบายใจก็ทำไปเถอะ
ทำไปเถอะ
เออไม่มีใครเขาว่า
หนุกนานหนุกนาน
นาน
ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะถ่ายวิดีโอนะเดี๋ยวถ่ายให้
ให้คุณเก็บบรรยากาศให้คน
เก็บแค่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเข้าไปด้วย
อันนี้กำลังแปะทองหลวงพ่อเงินที่วัดบางคลาน ค่ะ ก็ ทีมจากกรุงเทพมาร่วมงาน PHOTHALE Run for Life ซีซั่น2วันนี้ตอนขากลับก็แวะ เวียนมากราบ สักการะบูชาหลวงพ่อเงินที่วัดบางคลาน อำเภอโพธิ์ทะเลนะคะตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเล
เนี่ย ได้เหรียญก็ได้มาแล้ว รางวัลก็ได้มาแล้วเดี๋ยวจะเอารางวัลที่
นับว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ได้มากราบนมัสการแปะทององค์หลวงพ่อเงิน ณบริเวณ ที่วัดบางคลาน
มาก มาก
ทำบุญเรียบร้อยแล้ว กับนมัสการหลวงพ่อเงินพุทธโชติเรียบร้อย ทีมงานก็มารับบุญกุศล รออีกบางท่าน สาธุสาธุ
พุทธชยมงคลธรรมชยมงคลสังฆชยมงคลสิทธิพุทธังจังมะ ผู้คนไหลมานะชาลิติธรรมังจังมะคำไหลมานะชาลิติสังฆังจังมะเงินทองไหลมานะชาลิติ พระฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาโภลาพัง พระวันตุเม
สาธุ
ให้ได้ยินไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้า
ไป
ให้ไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้า ทำไมเราถอยหลัง
อันนี้ทีมนักวิ่งแฟนซี มา PHOTHALE Run for Life ซีซั่น2ที่โพทะเล
สุขใจเหลือเกินนะ ชาวนาทั้งหลายได้สุขใจเหลือเกินนะชาวนา ได้เป็นชาวนาแล้วดีใจ ลูกกันยาย โอ้ เยี่ยมมาก วันนี้ครบสูตรเลย ได้เที่ยว โอเคเยี่ยม
รถไม่ใช่ควาย รถไม่ใช่ควาย ทำดีๆ เดี๋ยวเขาเก็บตังค์นะ ใช่นะ
จริงเลยนะ นั่นน่ะถ่ายรูปกับประตูเอาเข้ามาที่มีหิวข้าวเหรอ โอ้ยมีความสุขเหลือเกินวันวันหนึ่ง มีแค่นี้ แค่นี้ อ้าว
วิดีโอกันนะคะ บ๊ายบายวันนี้เราเพิ่งจะได้เวลาทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ที่บางมุนนาค่ะ หิวไหมคะ
ไม่หิว
ไม่หิวนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จัดร้านดีมากจัดร้านบน อาหารก็อร่อยค่ะ อร่อยอร่อย แกเยอะ โดยการนำคุณหมอเหมียว หมอเหมียวร้านใครเลย ร้านใครวาน ไม่สวยสวยสวยไม่แพ้กันเลยเมื่อเช้า นี้ไป จ้างรับจ้างเกี่ยวข้าวอยู่ เยี่ยมมาก
ค่ะ
โอเคสวยงามวันนี้ เอาละ งานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลา เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ปีหน้า ค่อยเจอกันใหม่เนาะโอเคจ้าโอเคโอเคปีหน้าเจอกันใหม่จ้า โอเคยินดียินดียินดี ปีหน้าจะมาเอารางวัลอีก จะมาเอารางวัลอีกจะไม่ให้ใครเลยปีหน้าจะเอาหมดจะเอาไม่จะเอาหมดจะเอาหมดปีหน้าเอาหมดเลยไม่ให้ใครเลย
เดี๋ยวPHOTHALEไม่ให้จับนะ
ผลสรุปก็คือที่ไหนนะ บทสรุปอยู่ที่ไหนนะ
อยู่เย็น อยู่เย็น
อยู่เย็น ไปไหนไหนมาก็ ไปไหนไหนมาก็อยู่เย็น
ฉลองความสำเร็จ
มาหอความสำเร็จวันนี้
มงคลไงชื่อมันเป็นมงคล
ใช่อยู่เย็นใช่เนี่ยอยู่ตั้งแต่เช้ายันมืดยันค่ำยันเย็นเนี่ยอยู่เย็น
1,800 ส่งถ้วยมาเลย 3,600เราก็ต้อง
ให้ดู ระวังระวัง
นั่นออกแล้ว หนึ่ง สอง สาม
ทิปก็ทิปต่างหาก ทิปก็ทิปต่างหาก เพราะว่าถ้าเราบอก
ตกใจ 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 ตกใจ
ไม่เคยเปิดนะเนี่ย
นู่น ดีนะ ดีนะ ขวดไม่ตก จานตกไม่เป็นไร
ไม่อะไรจะตก อันนี้ไม่ตก
สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ
มันจะแตกตั้งแต่ที่พิจิตรแล้ว
เกือบจะไม่ได้กิน
มันจะแตกตั้งแต่พิจิตร จากพิจิตรมาก็มาตรงเนี้ยครับ อยู่เย็น กี่รอบกี่รอบกับตรงเนี้ยครับ อยู่เย็น หนุกหนานมากมายครับ สุดยอดครับ อ๋อ นี่ ไปเที่ยว
ได้มาก
สุดยอด กี่รอบกี่รอบก็อยู่เย็น แต่งวดหน้านี่ไม่เอา งวดหน้านี่จะไปที่อื่น พอถูกหวย งวดหน้าจะถูกหวย
ฉลองนะคะ
โอเค ฉลองค่ะ นี่แหละฝีมือคุณเพนนี่แหละ เมื่อคืนจะกินไม่ ก็ไม่ได้กิน ก็วันนี้ก็กินซะ ขวดเดียวไม่พอแล้วมั้ง ต้องครึ่งโหล
หมดแล้วก็หมด
เอาหมดแล้วก็หมด มันง่ายเกินไปหรือเปล่า หมดแล้วก็หมดนี่มันง่ายไปหรือเปล่า